ตื่นเช้าขึ้นมาก็ปลูกต้นไม้ให้เต็มในสวนของเธอกลางคืนมาหลับตอนนอนทำไมฉันยังเหมือนคนละเมอไปชวนคนอื่นคนนั้นมาก็อยากให้อยู่เป็นเพื่อนเธอ ทุกสิ่งที่ทำตอนนี้มีความหมาย ก็แค่มีเธอมาอยู่ข้างๆกาย ในวันนี้พอแล้วแค่ฉันอยู่ตรงนี้มีเธอนั้นเป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางด้วยกันจากนี้ไปมีปัญหาแค่ไหนก็จะสู้กันไป วันที่ฝันของเราถึงเส้นชัย เดินพร้อมกับเสื้อ I'm Noob
ปุ่มปิดเพลง <laughs> ปุ่มปิดเพลงไม่มี นี่คือ map Steal a Brainrot ที่ไม่ใช่ Steal a Brainrot และไม่ใช่เวอร์ชัน mod ด้วยนะฮะ เป็นเวอร์ชันที่อ่าบ้านเราอยู่ติดกัน แต่บ้านเพื่อนผมยังไม่มี ตอนนี้ฐานของเราถูกเปิดขึ้น ถ้าเราปิด เราปิดก็คือ ปิดทั้งสองบ้าน เป็นบ้านติดกัน บ้านเพื่อนก็ติดกัน เราสามารถขโมย noob มาได้จากการที่เดินอยู่ตรงนี้ ทางเดินเป็นวงกลมนะฮะ ออกมาจากด้านนี้ใช่ไหม ด้านนี้ โอ้ มาเตโอ แล้วก็มี epic ตรงนี้ ออกมาจากตรงนี้ แล้วก็มาสุดตรงนี้ เดินเป็นวงกลมรอบ map มีร้านค้า Robux แล้วก็มีเจ้า Brainrot ที่คล้ายๆกัน เมื่อเราได้มาแล้วตรงนี้เราก็มาหยิบเงิน อือหยิบเงินให้ได้หนึ่งร้อยตามที่เจ้าตุงตุงบอกก่อน บ้านเพื่อนอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งที่มีราคาหนึ่งล้าน อืม mythic mythic สามสิบเก้า Robux โอเค เรากดเปิด กดเปิดปุ๊บ เราเข้าไปหยิบตัวนี้ใกล้ๆ หยิบ เฮ้ย หยิบ โอ้หยิบช้ามาก แต่หยิบได้แล้ว หยิบได้ปุ๊บ เรามาตรงนี้ บ้านใกล้เรา <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โอ้ยโอเค ได้ <laughs> มาตัวหนึ่ง ล็อกแบบล็อกนานๆได้ไหม ล็อกนานๆไปเลย จะได้อุ่นใจข้างหน้านี่คืออะไร อ๋อ skip skip สิบนาทีคืออะไร คืออะไร ล็อกสิบนาทีเหรอ ล็อกไม่ใช่ skip อ๋อ ข้ามเวลาเพื่อรับเงิน นึกว่าล็อกได้นานขึ้นไม่ใช่ skip สามสิบนาที อืม เราได้เงินมาสามแสนนะฮะตอนนี้ เอาละได้ mythic มาตัวหนึ่งแบบ easy mythic <laughs> จากบ้านเพื่อน Brainrot God Brainrot God ตัวไหนตัวไหน จากตรงไหน ตัวไหน โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ระหว่างที่เพื่อนตีกันนั้น ผมมองเห็นว่าบ้านเพื่อนก็มี Brainrot God อยู่ ผมทำการเปิด แป๊บหนึ่งปิดก่อนปิดก่อน ปิดตรงนี้ แล้วค่อยไปเปิดแล้วก็ไปหยิบ <laughs> นี่คือแผนการ แล้วก็เข้าไปหยิบ Brainrot God ตัวนี้ อืมหยิบเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ มาที่บ้านของอ้า <laughs> เกือบจะได้อยู่แล้วเชียวไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม อืม ขโมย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  โอเคเฮ้ย เพื่อนจะแย่งกันหยิบสิเฮ้ย โอ้โห บ้านล็อกอยู่ เอาละ rebirth rebirth ขั้นแรกใช้เท่าไหร่นะ rebirth rebirth ใช้อ่าใช้เจ้าช้างกับเจ้าตุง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 ซาฮูระ แล้วก็เจ้าช้าง เจ้าช้างตัวไหนนะ ลาลีลาลีลา ลีลาลีลาลีลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้บ้านใคร ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่บ้านเราเรามีเงินอยู่สามแสนสี่แสนจริงๆไม่ rebirth ก็ได้นะ ไม่รู้จะ rebirth ทำไม อ่ะดูในอันนี้นิดนึง ให้เงินสองเท่า เพิ่มโชคในเซิร์ฟ rebirth แล้วก็ซื้อเงินบ้านข้างๆก็ยังน่าขโมยอยู่ แป๊บหนึ่ง เขาอยู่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  เขาอยู่เจ้าของอยู่เจ้าของอยู่ มีระดับ Secret ด้วยโอ้ มี Secret Brainrot God แล้วก็ Special เอ๊ะ Special คืออันนี้เหรอ เราจะทำการปิดประตูแล้วก็รีบวิ่งไป ปิดประตูกดเปิดประตูไปขโมยแล้วก็วิ่งกลับมาแต่เพื่อนวิ่งเร็วมากเลยนะล็อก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  โอเคครับผม steal ไป steal โอเคโอเคปุ๊บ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  <laughs> ทำไมผมหายตัว <laughs> ผมได้ Brainrot God มาตัวหนึ่ง ทำไมผมหายตัวเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมได้ Brainrot God มาตัวหนึ่งราคาหนึ่งล้านให้เงิน ห้าพัน ต่อวินาทีเอาละฮะนี่คือข้อดีของการบ้านอยู่ใกล้กัน บ้านอยู่ใกล้กับเพื่อนมันดีอย่างนี้นี่เองเงินมีอยู่เกือบ เจ็ดแสน จากการขโมยที่บ้านเพื่อนมา Mythic spawn ครับ mythic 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 ตัวไหน mythic ตัวไหนตรงนู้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 น เพื่อนกำลังแย่งกันอยู่ใช่ไหม มาเลยเดินมาเลยเดินมาใกล้ๆบ้านเราก่อน เดินมาใกล้ๆบ้านเราก่อน อือฮึ บ้านเราประตูจะเปิดหรือยังใกล้จะเปิดแล้วแป๊บหนึ่งปิดประตูก่อนแล้วค่อยไปแย่ง ยังมีเวลาอยู่โอเคประตูเปิดแล้วก็ล็อก อ่าแล้วก็มาแย่งตรงนี้ แย่งตรงนี้โอเคครับผมราคาเท่าไหร่นะ ราคา <laughs> ราคาแสนหนึ่งได้มาอีกตัวหนึ่ง เพื่อนกำลังลากไปตรงนู้นเพื่อนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมไม่ตามมาที่บ้านเพราะว่าอยู่ที่บ้านผมแล้ว ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมแล้วนะครับ Mythic Brainrot God แล้วก็ Mythic ฟริโกคาเมโล เพื่อนรอประตูเปิดใช่ไหม เอ๊ะเอาอ๋อเพื่อนมา spawn อยู่บ้านเดียวกัน เอาแล้วเพื่อนก็มารับเงินกับเราได้เหรอ อ๋อแต่ว่าคนละคนละส่วนกันใช่ไหม หรือว่ายังไงเราก็รับเงินเพื่อนได้ อือฮึ โอเค Mythic spawn มาโอ้มาอีกแล้วฟริโกคาเมโล มีคนขโมย เพื่อนขโมยทำไมบ้านเดียวกันเฮ้ย บ้านเดียวกันก็จริงแต่ว่า แต่ว่าแต่แต่แต่ มันต้องอยู่ที่บ้านเราสิ มันต้องอยู่ในบ้านเรา มันต้องอยู่ในบ้านเราแบบนี้นั่นแหละเออ thank you ที่ความร่วมมือเพื่อน อือ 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 ไปเร็ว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 ไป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 หลบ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 ครับหลบโอ้ บ้านอยู่ไกลเกินเอาละมาอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี มาดูซิว่า Secret จะ spawn ไหมเมื่อกี้ Brainrot God กับ Mythic ก็ spawn อยู่นะไม่ยาก spawn เรื่อยๆ แต่ในเซิร์ฟโอ้ พูดถึงก็มาเลยครับผม Brainrot God ห้าแสนฮะ ไม่ต้องมาแย่งก็ได้ครับ <laughs> ในนี้ก็ได้อืมมาเลยมาเลย ครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องปิดบ้านคูณสองเก้าสิบเก้า Robux มา คูณสี่ ร้อยเก้าสิบเก้า Robux มาคูณแปดอีก <laughs> อีกสี่ร้อย Robux โอ้โหคูณสิบหก แปดร้อย Robux อ่ะมานี่คือวิทยาศาสตร์นะฮะ สิบห้านาทีเต็มแล้วครับคูณสิบหก อ่าคูณสองเงินมาหน่อยโอ้นี่ไง Secret โอ้ ว้าว Secret มาเลย Secret ราคาเท่าไหร่นะ <laughs> เจ็ดสิบห้าล้านไม่สามารถซื้อได้ เราเงินไม่พอ อือฮึแต่ถ้าเกิดบ้านเราเต็มเนี่ยจะไปที่บ้านเพื่อนไหมเนี่ยบ้านด้านซ้ายเนี่ย แย่เลย Secret โธ่ ไม่เป็นไรฮะ รอใหม่ได้ Mythic ล่ะ Mythic Brainrot God มาเยอะๆหน่อย Brainrot God ถ้า rebirth ได้ตัวคูณเงินเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า เอง ไม่เยอะ อันนี้ common ฮะคาปูชิโน่บัลเล่ Brainrot God มาเลยครับ สี่แสน จะนกไป อือหือ ถ้า skip สามสิบนาที เราจะได้เงินประมาณเท่าไหร่ จะถึงสิบล้านไหม ได้โอ้นี่หกล้านสองล้านสิบแปดล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้านเก้าล้านเก้าล้านห้าสิบสามล้านโอ้ Mythic มา กูกูเฟนโตเอลิเฟนโต ข้ามหนึ่งชั่วโมงข้ามสี่ชั่วโมง <laughs> อ่ะเงินน่าจะพอแล้วร้อยล้าน Secret มาซื้อได้แน่ๆ ปัญหาคือจะมาหรือเปล่า Secret ตอนนี้ระดับ Brainrot God ขาดตาลาเลโลตาลาล่ะ กับเจ้าบัลเล่นะฮะ Secret มาแต่ยังดึงไม่ได้เมื่อกี้ อ่ะมารอดู โอ้ Secret ห้าสิบล้านแล้วก็ Mythic ต่อเลยดีมาก ไปเจ้าวัวดาวเสาร์ แล้วก็ Mythic ครับผมให้เงิน ห้าหมื่นห้าพัน ต่อวินาที ส่วน Mythic เจ้ากอริลล่านะฮะให้เงินเท่าไหร่ไม่รู้โดนบัง โอเคครับ บ้านเต็มแล้วฮะ คือถ้าเกิดเราหยิบมาเนี่ย หยิบได้ไหม จะไปอีกที่หนึ่งไหม อ๋อเต็มแล้วโอเค ก็คือบ้านเพื่อนก็คือบ้านเพื่อนไม่เกี่ยวกัน แค่บ้านอยู่ติดกันแค่นั้น โอเคครับกูกูเฟนโตเอลิเฟนโต thank you สิบห้านาทีนี้บวกของเก่าไหมสี่นาทีเนี่ย เฮ้ย Brainrot God มาบวกบวกบวก Brainrot God Brainrot God ตัวเดิม ไปไปไป เอา Mythic ออกแล้วกัน Mythic มาพอดี <laughs> Mythic ตัวนี้ออกโกโกเฟนโตเอเลเฟนโต thank you เอาตัวนู้นมา เครื่องปิ้งขนมปังไลโน่ไป อือ ไรโนโทสเตลิโน เจ้าอูฐมาอีกแล้วเจ้าอูฐ อืม Secret สองตัวนะฮะ แล้วก็หายไปอีกแล้ว <laughs> มันจะเหมือน map ต้นฉบับไหม นี่ boost เซิร์ฟนะ คูณสิบหกโชคนะ จะมาแบบอ้อยอิงอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องมาเยอะๆหน่อย mythic เจ้ากอริลลา เท่ดีนะ โอ้โห ซ้ำ สองตัว ลาวากาสตุกาสตุนิตา Brainrot God คาปูชิโนอาซาซิโน ไปหนึ่งล้าน Brainrot God Brainrot God อือฮึอืม Brainrot God อ่ะ mythic ไป ตอนนี้มีแต่ Brainrot God กับ Secret นะฮะ อยู่ในบ้านเรา เหลือที่ว่างอีกหนึ่งที่ โอ้ มาแต่ตัวเดิมอ่ะ Brainrot God โอ้ตราลาเลโลตาลาลาแน่นอนฮะ นี่คือตัวโปรดตัวโปรด ตราลาเลโลตาลาลาให้เงิน หมื่นแปดพัน ราคาสองล้านห้า Brainrot God ตอนนี้เหลือเหลือบัลเล่ตัวเดียว Brainrot God Secret เหลืออีกสามตัว โอ้ ตัวเดิม <laughs> สามตัวแล้วนะ แล้ววากาสตุกาสตุนิตะหนึ่งนาทีสุดท้ายเอามาลุ้นกัน มาดูว่า boost เซิร์ฟใน map นี้ ถ้าหมดแล้วจะหมดเลยไหม หรือว่าย้อนกลับไปเป็นคูณแปด ผมว่าหมดเลยนะ สาม สอง หนึ่ง <laughs> โอเคครับผมหมดแล้วหมดเลยครับ ตอนไปไปทีละขั้นอะคูณสองไปคูณสี่คูณหกคูณแปดคูณสิบหกคูณสามสิบสองอะไรก็ว่าไป แต่เวลากลับนี่กลับทีเดียวตุ้มเลย อ่ะโอเคครับ นี่คือขโมย Brainrot แบบบ้านเพื่อนติดกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ